สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ กำลังจะเดินเข้าไปชมพระบรมมหาราชวังนะคะทุกคนนะ ออกจากวัดพระแก้วค่ะทุกคน เดินข้ามประตูลอดซุ้มตรงนี้นะคะ จากเขตวัดพระแก้วก็จะต่อเชื่อมกับ เขตพระบรมมหาราชวังนะทุกคนนะคะ นะ ตอนนี้เราอยู่ใน อาณาบริเวณของ พระบรมมหาราชวังนะคะทุกคนนะ ถ่ายรูปด้านนอกได้นะคะทุกคนนะ สวยงามมากๆนะคะ อากาศกทมตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะทุกคน แดดไม่ออกฝนก็ยังไม่ตกนะคะลมโชยมานะคะนี่คือคณะท่องเที่ยวของครูดานะคะ วัดพระบรมมหาราชวังค่ะ